โดยใช้ตัวของเส้นตั้งฉากหรือ perpendicular นะครับ พิมพ์ L space bar ดึงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงมาตรงนี้ คลิกซ้ายครั้งหนึ่งแล้วดึงไปตรงๆ แล้วก็คลิกซ้ายครั้งหนึ่ง กด Escape เพื่อการปลดคำสั่ง แล้วทำการคลิกไฮไลท์ที่เส้นที่เราดึงระยะมานะครับ ให้เกิดจุด grid แล้วใช้คำสั่ง erase พิมพ์ e space bar ครั้งหนึ่ง ก็จะลบเส้นตรงนี้นะครับ เราก็ offset มาที่ 0.11 นะครับ พิมพ์ o space bar จุด11 space bar ครั้งหนึ่ง ก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยม แล้วคลิกซ้ายเส้นต้นฉบับ แล้วดึงมาด้านล่าง แล้วคลิกซ้ายครั้งหนึ่งคลิกขวาเลือก enter เราก็จะได้เส้นอีกเส้นหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆ เราไปเช็คที่รูปด้านซ้ายมือนะเป็นเส้นชนิดใด คลิกไฮไลท์แล้วใช้คำสั่ง list พิมพ์ li space bar ก็จะเป็นเส้น line type hidden 2 มีสเกลที่ 0.5 นะครับ เราจะใช้ตัวของหน้าต่าง property เป็นตัวช่วยนะครับ โดยเข้าไปหน้าต่างของ property กด Ctrl 1 ครับ คลิกเลือกที่เส้นที่เราทำเมื่อสักครู่นะครับ แล้วไปที่ line type นะครับ ตรงหน้าต่างของ property นะครับ คลิกลูกศรลงครั้งหนึ่ง hidden 2 ตรงนี้ครับ สเกล 0.5 นะครับ ก็คือ line type scale ข้างล่างครับ จุด5 enter ครั้งหนึ่งเราก็จะได้แล้วครับ แล้วทำการปิดหน้าต่างของ property ไปนะครับเพื่อนๆ โดยกดปุ่มกากบาทด้านมุมซ้ายบนสุดนะครับ แล้วกด Escape เพื่อปลดจากการเลือกนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะได้หน้าต่างของบานกระทุ้งแล้วนะครับเพื่อนๆ จากนั้นนะครับเพื่อนๆไปดูรูปตัวอย่างนะครับ เราจะไปตัวของรางม่านฉากกั้น เวลาอาบน้ำตรงบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวของวงกลมนี่ก็คือเหมือนกับเป็นราวนะครับผมซึ่งเราได้เขียนไปแล้วนะครับ เป็นราวตัวใหญ่ แล้วก็มาตัวแขวนเป็นห่วง เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนห่วง โดยคลิกเลือกที่เส้นสีเหลืองเนี่ยนะครับ แล้วใช้คำสั่ง list นะครับ li space bar ดูที่บรรทัด command นะครับเพื่อนๆจะมี radius นะครับที่ 0.09 แล้วใช้ของ layer ก็คือ layer y เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้นะครับก็น่าจะเป็นสีเหลืองนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นคลิกซ้ายครั้งหนึ่งเราไปรูปทางด้านขวามือนะครับ แล้วเราไปทำการเปลี่ยนตัวของสีนะครับ ไปที่เมนูไอคอนด้านบน แล้วคลิกที่ layer นะครับ เป็นสีเหลือง layer yellow นะครับตัวนี้ด้านนี้ก็เป็น yellow นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้คำสั่ง circle พิมพ์วงกลมนะครับ พิมพ์ C space bar คลิกซ้ายณจุดศูนย์กลาง แล้วพิมพ์ R radius จุด009 enter ครั้งหนึ่งเราก็จะได้ตัวของราวแขวนนะครับ จะมีเส้นตรงนี้เป็นเส้นสีแดงก็คือใช้ Y red นะครับ ตรงที่เมนูไอคอนหรือเมนู toolbar ก็จะบอก Y แล้วก็ red นะครับ